สวัสดีครับ มาเบิ่งดอกไม้งามๆ ดอกเข้าพรรษา เตรียมตัวไปวัดพรุ่งนี้ครับ นี่แหละครับผม เฮ็ดขายนำเด้อกำละห้าบาท ดอกเข้าพรรษา หน้าตาจะเป็นแบบนี้เด้อครับพี่น้อง ทุกมันมีหลายสองสามสีนี่แหละ อันนี้ประมาณออกเหลืองๆทองเด้อครับ เอามาชมให้รับชมนี่ คุณแม่ห่อ อุปกรณ์ครับ ห่อไปวัดห่อขายนำล่ะ ขายกำละห้าบาท เป็นไงครับ โอเคบ่ ต่อไปก็ไปจัด กล้องเขาหน่อยครับ ไปใหญ่ตอนกลางคืน เดี๋ยวรับชม
เอาเอา
อิหยังล่ะ
อย่าไปใส่ฝามนั่นแหละ
เตรียมตัวไปขึ้นนี่ครับ บุญเขาประดับดิน
ตีสามครึ่งมาสั่น
ตีสามครึ่ง อย่าลืมไปเด้อ <laughs> อย่าลืมไปเด้อ
อีเพ่นเอาปลาให้แน่
เร็วๆปลาน่ะเร็วๆหัวมันเอาไว้ให้อีสีบ้าบ้าขนมมันยังไม่ได้กินเลยคอยไปกินรอบเดือกตัวขนมอ่ะ
ข้าวอันไหนวะวะ
เป็นใบตองมันบ่แม่
อืม
ทุกที่ก็เฮ็ดใบตองบ่ ปีนี้คือบ่เฮ็ดใส่ใบตอง ใบตองมาห่อก็บ่เป็น
นะ
หมายถึง หมายถึงข้างรองมันน่ะแหม
อ๋อ
เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย นะ ยังเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ แนวทาง แนวทางด้วยครับพี่น้องแนวทางนะ พรุ่งนี้ตอนกลางคืนเราก็จะ ภาคอีสานเนาะครับผมนะวันวัน เขาเอิ่นยังครับเขาไปย้ายเขา กล้องเขาหน่อย เขาประดับดินนะครับบุญบุญเขาประดับดินเขาก็จะไป ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งกับบรรยากาศนำเด้อพี่น้องอย่ามาบรรยากาศการทำบุญข้าวประดับดินเป็นบ่บอกภาษา อันนั้นอาจจะบ่เข้าค่อยเข้าใจปานใดนะครับผมนะ ก็จะถ่ายลงมาให้เบิ่งนะครับเราก็มาลงให้สำหรับฮานอยเนาะเป็นไงกันบ้างสำหรับฮานอยไปต่อล่าหุ้นกันกันแล้วกันนะ หลังจากที่เฮาได้ลงดอกไม้ก็ได้เขาเบิ่งได้พาเบิ่งเขาห่อห่อเขาประดับดินเนาะ มาเป็นยังไงกันบ้างสำหรับฮานอย บ่มักก็เลื่อนผ่านบ่มักบ่เบิ่งบ่ดูนานๆก็ ลูดไปครับลูดลูด วันนี้พรุ่งนี้วันจันทร์ก็จะเป็นฮานอยบวกลาวได้เด้อพี่น้อง ฮานอยบวกลาวไปเลยครับผม มาครับล่าหุ้น กันเลยครับล่าหุ้นก็คือ วันพรุ่งนี้ครับวันจันทร์ล่าหุ้น ลูดสองตัว ชอบบนก็ลูดบนชอบล่างก็ลูดล่างลูดสองตัวห้ากับแปดครับ คู่กัน ล่างอย่างเดียวหรือว่าบนอย่างเดียว ถ้าว่าเขาก็ตามแต่เขาแล้วก็หยุดสำหรับแนวทางฮานอย หรือว่าจะเป็นห้าล่าหุ้นก็แล้วแต่ถ้าเข้าแล้วก็หยุดถ้าว่าเขา จากเล่นห้าบาทก็เป็นสิบบาทเป็นสิบห้าบาทเพิ่มไปครับแต่เขาปุ๊บได้ทุนแล้วก็กำไรคืนมาณเวลานั้นวันนั้น นี่ก็เป็นเพียงแนวทางถ้าผู้ใดบ่มักเว้าหลายก็เลื่อนเบิ่งโลดครับพี่น้อง บ่ว่ากัน เอาที่มันได้เงินนั่นนะครับผม เอาที่มันได้เงินได้ทองนั่นล่ะ ถ้าบ่มักบ่อยากฟังก็ เขาไล่กลุ่ม ไม่ต้องมา คอมเมนต์ว่า ไล่กลุ่ม เสียครั้งเดียวครับ บ่กล้าลงทุนก็ว่ามาโหลดครับผมนะเพราะว่าก็ดูไปครับใน YouTube เยอะแยะหลายคนหลายอาจารย์หลายคนที่เก่งๆกว่า Tomนิตอีกเนาะ มันก็ พูดมากแล้วก็ไม่เก่งด้วยนะแล้วก็พูดไปเรื่อยนะครับผมนะช่องของเราเนาะ มาครับ ไปถึงไหนแล้วบาทนี่มาครับ ฮานอยบวกลาวไปเลยนะครับลาวในตัวไปเลยฮานอยบวกลาววันจันทร์จะมีลาวพัฒนาลาวสองทุ่มครึ่งประจำงวดวันที่หก กันยายน สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่สี่ครับ ลูดสี่วิ่งสี่ รอลุ้นรอลุ้น ลูดสี่วิ่งสี่ ถ้าเขาห้าน้อยเราก็บ่ต้องไปต่อลาวด้วยครับพี่น้อง ลูดสี่วิ่งสี่เนาะ ตัวเด็ดเน้นครับตัวเน้น สี่ศูนย์ สี่ห้าเน้นครับ ตัวแดงครับตัวเน้น สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่จับคู่ครับ สี่สอง สี่สาม โอเคครับ ลูดสี่วิ่งสี่ หมู่ว่านนี่ผลห้าน้อย เฮาเข่าอยู่ครับเข่าห้าน้อยพิเศษเด้อสองเจ็ด สายลูดกับเข่าห้าน้อย วี ไอ พี เด้อครับผม แล้วลืมมาแจ้งว่า เราเข้าอยู่นะครับผู้ใดจดไว้เนาะทำสถิติไว้ครับ เป็นแนวทางนะครับเข้าบ้างหลุดบ้าง ว่านเขาอยู่สองเจ็ดกับสายลูดนะครับผมนะ โอเคไปต่อกันเลยครับ ตัวเด่นมีสองตัวครับ สี่กับเจ็ดครับ ตัวเด่นสี่กับเจ็ด เจ็ด จับคู่ครับ เจ็ดศูนย์ เอาไหมครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า โอเคครับผม สำหรับตัวเด่นเนาะ รอดูว่ามันจะเข่าล่าวสตาร์ไหบอเดอร์ครับหลังจากที่เฉียดไปเฉียดมาเนาะ ว่าวันนี้จะเข่าล่าวสตาร์ไหบอ มาครับต่อด้วยตัวกันครับ หกสาม หกหก เก้าสอง หกสาม หกหกเก้าสองโอเค สิบตัวเจาะ สายลูด กะ ฟันธงไปที่ สี่เนาะวัดดวงวัดใจผู้ใดชอบสายใดลูดอันใดมักอันใดจัดโลดครับ เขาได้ก็รูดได้รูดได้ก็ต้องเขาได้ ก็ไปต่อที่พ่อทำนี่ก็จัดไปจัดเอาครับ นะครับผมนะ ไปต่อครับผม สำหรับจับสามตัว หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ห้า สองสี่ห้า เก้าสี่ห้าโอเคครับ โอเคกับ แนวทาง โอเคกับนี่แหละครับเนาะ ฮานอยบวกลาวไปเลยถ้าเข้าลาวแล้ว ถ้าเข้าฮานอยแล้วก็ไม่ต้องไปต่อลาว เราก็ ไม่การันตีว่า หวยจะออกตัวไหนก็แนวทางล้วนๆครับฝากให้กำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับมื้อนี้จากลากันไปขอบคุณครับที่มารับชมนะครับผมนะ